ทีนี้เดี๋ยวพาไปแลกการเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับสื่อด้านมัลติมีเดียกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะก็ได้เข้าศึกษาแหล่งงานที่ NBT สงขลานะคะเพื่อศึกษาบทบาทหน้าที่ของสื่อมวลชนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจด้านสื่อมัลติมีเดียต่อยอดสู่การเรียนแล้วก็การประกอบอาชีพค่ะ นักศึกษาและคณาจารย์จากสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้เข้าศึกษาแรงงานการผลิตรายการโทรทัศน์และก็การออกอากาศของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาเพื่อสร้างแรงจูงใจในรายวิชาเทคโนโลยีสื่อดิจิทัลการออกแบบกราฟิกและก็มัลติมีเดียค่ะรวมถึงเปิดโลกทัศน์ในการเรียนรู้ประสบการณ์จริงโดยมีบุคลากรแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับแล้วก็บรรยายให้ความรู้แก่น้องๆนะคะพอน้องๆเดินทางมาถึงค่ะก็ได้เข้าชมวิทยาแนะนำบทบาทภารกิจของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักประชาสัมพันธ์เขต6กรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่สื่อสารสร้างความเข้าใจข่าวสารและก็รวมถึงนโยบายรัฐบาลที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนครอบคลุมพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ค่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้เข้าชมการออกอากาศสดรายการแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงพิราบขาบขาวซึ่งออกอากาศสดผ่านโทรทัศน์ดิจิทัลช่อง 11 NBT South ค่ะโดยนักศึกษาต่างก็ให้ความสนใจรับชมกระบวนการผลิตรายการสดทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังทางการถ่ายภาพการกำกับภาพการควบคุมภาพและก็เสียงระหว่างออกอากาศที่บริเวณห้องควบคุมการออกอากาศสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักศึกษาเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยการเปิดบ้านให้นักศึกษาเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เห็นการทำงานจริงของ NBT สงขลาเนี่ยจะช่วยให้น้องๆนะคะมีแรงบันดาลใจและก็สามารถเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดสู่การเรียนและก็การประกอบอาชีพได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ที่ได้อะไรบ้างก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับเบื้องหลังที่เห็นกันอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็พี่ๆเต็มที่มากค่ะ แล้วก็ให้ความรู้พวกหนูได้เยอะมากสำหรับว่าถ้าเกิด มีปัญหาเฉพาะหน้าเราต้องแก้ไขยังไง แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนยังไงค่ะ ถ้าหนูได้โอกาสที่จะเป็นนักข่าวหรือว่าได้ทำหนังหรือภาพยนตร์หนูก็จะเอา สิ่งที่เรารู้วันนี้ค่ะไปแก้ไขแล้วก็ไปปรับใช้ให้ดีขึ้นค่ะตรงค่ะ เพราะว่าตอนปีหนึ่งก็ได้มีการอ่านข่าวแล้วด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็มีการตัดต่อภาพยนตร์ละครสั้นอะไร ตอนแรกหนูอยากเป็นนักข่าว <laughs> ตอนนี้หนูก็ยังอยากที่จะเป็นนักข่าวด้วย เพราะว่าหนูชอบพูด ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็มาดูงานที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ที่นี่จะให้โอกาสทุกคน แล้วก็ได้เรียนรู้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
นะคะก็เปิดโอกาสให้น้องๆนะคะเข้ามาเรียนรู้กันได้นะคะ
ใช่ค่ะ